อาหารเช้า
ใส่เลย
ให้ป๋า ฝันบ่
บ่ฝันเลยเมื่อคืนนี่ นอนดึก
โอ้
ตีหนึ่ง
นึกว่าสิได้โตดี
อืม
เลขออกได้มื้อนี้
นั่นละ
เอาฝันเลยเด้
บ่ฝันเลย
พ่อฝันเหรอ
อืมไม่ฝัน
ไม่ฝันไม่ฝันพี่ล้อมฝันไหม
ไม่ฝันเลย
อืม
หลับแซ่บเนาะ
อืม
ฝนตกหลับแซ่บโอ้ ไม่อยากหอดลุก
รู้เรื่องเลยฝนตกหลับอย่างเดียว
ตื่นมาตีห้าได้ยินเสียงฝนโอ้นอนต่อ
ฝนตกแต่ตีสี่กว่า
ตีสี่เหรอ
ตีสี่แสดงว่าตอนนั้นตอนนั้น
ตีสี่เป็นรอบสองแล้วน้อง
ตกหนัก ฮะ
ตีสี่รอบสอง
ไม่ใช่มีช่วงตีสี่ก็มีที่ว่าหนักมากอะ
รอบแรกกี่โมง
ประมาณตีหนึ่งอะ
โอ้ โหพี่ล้อมรู้เรื่องไหมในตีหนึ่ง
เอาจ่าเอ็มบอกตีห้าตีห้านี่รอบสอง
ผมตื่นตีห้าไง
ตีห้ารอบสอง
ผมรู้แต่ตอนตีห้าแหละตอนนั้นไม่รู้
มันมีสองรอบนะมาฟื้นเนาะ
นี่มองไปเห็นแล้วเดินเลาะอยู่
อ๋อ <laughs>
เรียนมาแล้ว เฮ้ย
บรรยากาศในครัวเนาะ วันนี้ก็น่าจะตกทั้งวันนะดูท่าแล้ว
ฟ้าขาวเลย
อืม
เดี๋ยวใจก็เต็มกำลัง พออยู่
เสือก็ ไล่หมานะครับหมามันจะขึ้นมาบ้าน มากขึ้นมาบ่ลุงเสือ มากขึ้นมาเหยียบนี่เนาะ
แม่เลย
พอเห็นห้อยห้อยขามันเลย โอ้ถามปูกันนี่เหล็กเด็ดวะนะ
ถาม
ปูครับ ฝันอยู่บ่ขึ้น อ๋อขอจะจะจังจังเนี่ย
บ่ฝันเลยฝันได้ ปาดคอหมา
ฮะ
ฝันได้ปาดคอหมาจักสิแปลใส่แนวใด
อืม เอฟ ซี นะครับ ใครตีเลขแม่นตีเลขเป็นนะครับ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับผู้พ้องฝันว่าได้ปาดคอหมา ตายปาดคอต้องตาย
เออก็สิตายตั่วปาดคอ
ศูนย์ ตัว
ศูนย์สี่บ่หมาหมามันสิเป็นสี่บ่นามสัตว์
สี่สี่ขาบ่
เออก็นามสัตว์เนาะจักสิจั่งใดแล้ว
อืมศูนย์สี่สี่ศูนย์หรือเปล่านะครับ ความฝันปู่พองนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาดูมาแชร์กันนะครับว่า ตีเป็นเลขอะไรตีได้อะไรบ้างนะครับ
มันออกมื้อนี้อยู่บ่มันสิออกบ่มื้อนี้หรือมื้ออื่น
มื้อนี้มื้อนี้
ปฏิทินคือเลขแดงวะ วันหยุดอิหยังนี่
วันชดเชย
บ่เคยบ่
งานชดเชยหมู่บ้านหมู่บ้านวันวิสา นี่ครับ ปู่ผ่องบอกแล้วนะครับ ก็ ปู่ผ่องนี่ฝันแม่นนะครับ ตั้งแต่อยู่กกอกเนาะมื้อนั้นเนาะงวดนั้นเนาะ
โอ้หลายงวดอยู่เด้บัดนี้
เออ เอฟ ซี ก็ถูกกันเยอะเนาะเพราะว่าตีตีได้นะครับ ตีได้งวดนี้ก็น่าจะถูกนะครับ ก็ลองตีกันดู ศูนย์สี่หรือเปล่า หรือว่าอะไรเนาะ
แปลเอาโลด
แปลแปลเอาเลยนะครับ แปลเอา ผู้ใดมีโชคมีหมานทางนี้เนาะเพิ่นก็สิแปลได้
ฝันได้ปาดคอหมา มันยากกว่า
ฝันว่าได้ ปาดคอหมานะครับ ขอบคุณปู่ผ่องนะครับผม ลองลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ ปาดคอหมาเขาตีเป็นเลขหยัง
พร้อมแล้วไม่ได้หรอก
นี่ครับในครัวก็กำลัง ชุลมุนอยู่นะครับ
เย็นเด้อ
เอาลุงเสือไปใส่อีกแล้วเนี่ย
ไปสู่มองก่อน
โอ้ ไปแล้วลุงเสือ
ไม่ได้ไม่ได้
ทาน
ทายาง
ไปสู่มองก่อน
เออใส่เสือคลุมฝนนะ
อยู่หน้าเห็นแล้วเห็นรถไปเลย
ใส่
รถไปบอกรถใหญ่ดิ
ใส่เสือกันฝนนะ
ฮะ
เสือกันฝน
เป็นนั้นก็ลงน้ำแล้ว
เอาสิไปกู้มอง มันใส่ปลาที่มองเลย
ไปแล้วนะครับลุงเสือ
ใจเย็นใจเย็น รอรอ โอ้ยหนาวเลยมื้อเช้าเลยไปก่อนบัดนี้ ไปก่อนผมไป เติมน้ำปลาเลยผงชูรสจักห้าช้อน ไอ้บอกผงชูรสอยู่
ฮะ
ผงชูรส
ไม่ใส่เหรอ ใส่ก็ดีแล้วอ่ะ
ไม่แนวแซ่บเลยนะ
เป็นผงนัว
โอ้น้ำดีเนาะปีนี้นะ ฝนดีฝนดี
ดีแต่หัวปี พระโคกินหญ้า รับรถก่อน
เขาทำเฮ็ดพิธีอยู่บ่
เฮ็ดเลยวันที่สิบสาม
แม่นบ่
วันพืช
เออวัน
วิธีแรกหน้าขวัญ
ราชมงคล
แต่เก่าเขามักเบิ่งมาเบิ่งมาเฮ็ด
วัน วันเสด็จ นางคันแรกนาขวัญ
ปีก่อนเพิ่นบ่ได้มีพิธีเนาะสองปีมา ก็เลยบ่ได้เบิ่งเลย
เขาก็กล้าพร้อมกันกับเขา
เขาทอดไทยก่อนแล้วก็ทอดต่อ เอาเป็นปลามอง
เอาไปใส่แต่ว่านี่บ่หรือใส่ไว้ตลอด
เราใช้ไว้แต่ว่าก่อน
พยายามเอา
เราอันก็ไปกดกับปลามา
เต็มคุเอาเบิ่งกลับมาเต็มคุเนี่ย
เอาเยอะ
หอบขึ้นมันสิหอบขึ้นได้บ่เรือ
<laughs>
ฝนตกบานปลาแลน
ปลาขึ้นละ
ปลาแลน ปลาแลนปลาแลน
มาดู skill การทอดไข่ของพี่ล้อมนะครับ
ไม่ไปทอดแก๊สอ่ะ
ไม่ใช่จากเตาแก๊ส ฮะ
ไปทอดไฟแก๊ส
ได้นะ อาจจะได้เพราะว่ามันต้องทอดมันแล้วเนาะไข่
ทอดแก๊ส กระทะร้อน
เอาย้ายนะครับผม
ไฟก็ร้อน ไปใส่ไข่ด้วยเลย
ผมเลือดตัวสาวทอดไข่
เตาสูงสูง มีไข่
ตัว
อันนี้ลุงจะเอาอะไร
ว่า
ไปหน่อยนะปลาคือนะไปหน่อย มันก็ไม่เห็นที่ร้านคือ
นี่ เอา
เอาให้เราเป็นมือกล้องเลย
เอา สองหน้า
ใส่ห้าร้อยไฟ
เรื่องเนาะ
ไฟ
ไลฟ์
หน้ามันไม่ดีให้ ว่า